Hello everybody. My name is ปารณีย์ อภิสราธิรัตน์คุณครูเนกนะคะ ในวันนี้จะมีในส่วนของประโยคการทักทายนะคะ ในภาษาอังกฤษ การทักทายเราจะเรียกว่า greeting Greeting การทักทายนะคะ ทราบไหมคะ นอกเหนือจากคำว่า how are you how are you และยังมีประโยคอื่นๆ อีกหลายประโยคเลยนะคะ ถ้าอยากทราบ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
ประโยคแรกนะคะ How are you doing? How are you doing? สังเกตนะคะว่าการออกเสียง doing เราจะไม่ออกว่า doing นะคะ ต่อไปประโยคที่สองค่ะ ประโยคที่สองคือ How are you going? How are you going? การออกเสียง going ก็ออกเสียงเหมือนมีวาแหวนนะคะ ไม่ going นะคะ ออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ ซึ่งจะไปการถามถึงสารทุกข์สุขดิบนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง How do you do? How do you do? ซึ่งประโยคนี้นะคะ จะเป็นการทักทายสำหรับคนที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก ค่อนข้างจะเป็นทางการค่ะ อาจจะใช้คุยกันทางธุรกิจหรือการแนะนำอีกคนให้รู้จักกับอีกคนหนึ่งนะคะ How are things? How are things? How are things นะคะคำสุดท้ายนะ จะต้องออกเสียง s ออกเสียง s ด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของประโยคนี้ จะทักทายถึงสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา ว่าเป็นอย่างไรบ้าง การทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับประโยคนี้ค่ะ How have you been? How have you been? ซึ่งประโยคนี้นะคะ ก็จะเป็นการถามเหมือนกันว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ได้เจอกันนาน What have you been doing? What have you been doing? จะเป็นประโยคที่ถามว่า ช่วงนี้คุณทำอะไรบ้างนะคะ How's it going? How's it going? มี apostrophe s นะคะ ออกเสียง s ด้วยนะคะ แทนคำว่า is นั่นเองค่ะสำหรับประโยคนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยคที่พูดถึงความเป็นอยู่ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ What's up? What's up? ประโยคนี้นะคะก็เป็นการทักทายเพื่อนรุ่นเดียวกัน ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเพื่อนที่สนิทสนมกันนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับประโยคเกี่ยวกับการทักทาย Greeting Greeting มีมากกว่าหนึ่งประโยคนะคะ อย่าลืมไปฝึกพูดและฝึกเขียนประโยคกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย